มีคนโทรมา
เฮ้ยมีคนโทรมาโทรมาเองมีคนโทรมา
มีคนโทรมาจริง
ตอนนี้ตอนไหนแล้ว สวัสดีจ้า
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเพิ่งไลฟ์กระไรของชื่อกันนี่
ไลฟ์อยู่เหมือนกันแต่กำลังจะลงไลฟ์แล้ว
เท่าไหร่แล้ว
200,000
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึง
เก่งมาก
ยังไม่ถึงขาดอีก10,000ช่วยหน่อยสิ
ฉันเข้าเพราะได้ไม่ช่องฉันมันไลฟ์อยู่มันเข้ามาไม่ได้
ไม่นี่ก็ช่วยพูดตรงนี้แหละเอาพูดตรงนี้พูดตรงนี้
มันไหม เอาโอเคมาเอากล้องฉันไปถือเดี๋ยวจะสั่งให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดแป๊บนึงหน้าจอ
สวัสดีครับ
มันมืดมันมืด
มันดับ อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้สัญญาณเดี๋ยวให้สัญญาณ โอเคพูดเลย
มัน30แล้ว
พูดเลยพูดเลย
มัน 30แล้ว อย่าลืมกดตะกร้าให้ไปคำสิงนะครับ เอาแล้วกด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 นะ
อีก10,000 สุดท้าย
เดี๋ยวนะครับสิง เดี๋ยวจะไม่สมชื่อเด็กปั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใคร
ขออีกแค่10,000 บาท
11,000
ทำไมเวลาพูดชื่อทำไมเวลาพูดว่าเด็กปั้นแม่อ้อยชอบยิ้มอ่ะ แม่อ้อยอยากให้ทำบ่อย เด็กปั้น ข้าวเหนียวปั้น
วันนี้เนี่ยขายของลอกวิชาบอสมาเยอะมากเลยนะไหนใครเคยใช้แล้วคอมเมนต์หน่อยใครไม่เคยใช้นี่หนูลอกนะคะ
เก่งมาก เป็นดาราก็ต้อง เป็นพ่อแม่ค้ามาได้เหมือนกันต้องเรียนรู้ต้องหัดพูด
ขออีก 10,000เร็วตึกแกมมี่จะปิดแล้วเธอ
ตอนนี้
โอเค
ฉันอยู่แกมมี่เนี่ยฉันขาดอีก10,000ฉันจะไปแล้ว
อยู่ตึกแกรมมี่
พี่น้องฝากเบิงเราในเด้อให้เราเป็นสมก็เป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเด้อพี่น้องเอ๋ย ให้เราภูมิใจใครจะภูมิใจในตัวเราแน่
อ้าวทุกวันนี้ไม่ภูมิใจเหรอ
เพิ่มอีก
อ้าวแล้วทำไมมาเปย์สติกเกอร์แล้วทำไมไม่อุดหนุนเลยไหนบอกจะอุดหนุนไงไหนบอกเสมอต้นเสมอปลาย
มันปวดบ้านใดมันไหลสุดอยู่เฝ้าไหลสุดกระดอกกระเดีย
อ๋อ กดไม่ได้ชำระเงินไม่ได้ค่ะทุกคนเขาไลฟ์อยู่
ไม่ใช่ถ้าเราไลฟ์อยู่อ่ะมันจะ อันนั้นได้นึกออกไหม
อ๋อมันซื้อไม่ได้
เธอน่าจะรู้อยู่นะ
โอเคโอเครอบนี้ให้อภัยโอเคโอเค
ดูไม่ได้ คุกคน
กระตุกนะ กระตุกนะ
เขากำลังเดินทางไปชลบุรีอยู่
อยู่บนรถน่ะกระตุกนะ นั่นขนาดกระตุกหน้ายังดูดีเลยอ่ะบ้าไปแล้วดูดิหน้ายังหล่อเลยขนาดกระตุก
เอาสัญญาณหาย
สัญญาณโทรศัพท์จะหายได้ยังไงล่ะ
สัญญาณเขานู่นแหละ
สัญญาณเขา อ่ะทุกคนกดตะกร้าช่วยหนูหน่อยเร็วตึกจะปิดแล้วอีก10,000เดียว อีก10,000สุดท้ายค่ะ
ตอนนี้อีกแค่9,000กว่าแล้ว
การที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะยากลำบากขนาดอินเทอร์เน็ตมันยังกระตุก ขนาดเราจะคุยกันน่ะอินเทอร์เน็ตยังไม่เป็นใจเลยอ่ะ
คนช่วยกดยืนยันแค่นั้นเองกดยืนยันอ่ะ
ทุกคนกดตะกร้าก่อนโทรใหม่ไหมบิ๊กบิ๊กโทรใหม่ไป เราไม่เห็นต้องทำได้200,000เลยผู้ชายก็โทรหาเราก่อน
ขิงเวอร์
ยืนยันตะกร้าหน่อยเร็ว
เทคนิคบอกแล้วเป็นผู้หญิงอยู่สวยๆอยู่เฉยๆเห็นไหมล่ะเดี๋ยวผู้ชายเขาก็เขาเห็นแปลว่าตอนคอมเมนต์เขาเห็นแต่ว่าเขาต้องทำงานอยู่เห็นไหมเขาก็เสร็จงานแล้วเขาโทรมาเห็นไหม เป็นผู้หญิงมันต้องสูตรนี้แล้วถ้าผู้ชาย
เนี่ยแหละขิงก็ยอดไม่ได้ก็ขิงก็อย่างเงี้ยแหละขิงก็ยอดไม่ได้ก็ขิงก็อย่างเงี้ยแหละ
เข้าใจไหม เอาลืมยอดลืมยอดเอาใคร